อยู่บนเรือ เราจะไปว่ายน้
ว่ายน้ำทำไมอะลูก
ำหนูกลัว
อ๋อกลัวเหรอคะแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
หนูไม่ขึ้นเรือแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Darling Channel นะคะ วันนี้เราจะไปทะเลกัน แล้วไปเจอกันที่ทะเลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ทะเลแล้ว นี่วิวสวยไหมคะ
เราจะนั่งเรือ
เราจะนั่งเรือลำที่2ค่ะ
ลำไหน ลำนี้นะคะ
หมายเลข 294ค่ะ ตอนนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนนะคะ เขากำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่บนเรือ
เดี๋ยวเราจะไปเกาะไผ่
เราจะไปว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ ดำน้ำ ดูปะการัง เดี๋ยวเจอกันที่เกาะไผ่นะคะ ทำไมอะลูก
หนูกลัว หนูกลัว
ว่ายน้ำ
เราจะไปว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
หนูไม่ขึ้นเรือแล้ว เราก็อยู่ตรงทะเล เกาะอะไรนะ
เกาะไผ่
ฮะ
เกาะไผ่
เกาะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามา สวัสดีค่ะเรามาอยู่กันที่เกาะไผ่แล้วนะคะ มีหอยด้วย
น้ำใส น้ำใสมากเลยค่ะ
อันนี้หอยนี่ยังมีชีวิตอยู่ปล่อย
อุ้ย
ไปเริ่มทะเลกันนะคะ
อุ้ย
น้ำใสมากเลยจริงๆ เดี๋ยวหนูจะลอยตัวให้ดู หนูเลยจากตรงนี้เลย
ค่ะ
Yeah.
ไม่ยืนเดี๋ยวรถ
ตอนนี้เรากำลังตกปลากันนะคะ
ตกถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่ได้สักตัวเลยค่ะ ยังไม่ได้สักตัวเลยค่ะ ป้าไปตกฝั่งนู้นเหรอ
บรรยากาศการตกปลา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย